สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ คือเวลาเรามองกราฟราคาเนี่ยมันดูเหมือนจะวิ่งมั่วๆวุ่นวายไปหมดใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วเบื้องหลังความวุ่นวายพวกนั้นเนี่ย มันมีตรรกะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนานี้ไปด้วยกัน นี่เลยครับคำถามที่ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายคนต้องเคยเจอ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าทำไมทำไมตลาดมันเหมือนแกล้งเราตลอดเลย วิ่งมาชน stop loss ของเราปุ๊บ แล้วก็กลับตัวไปในทิศทางที่เราคิดไว้เป๊ะๆเลย ไอความรู้สึกหงุดหงิดแบบนี้เนี่ยขอบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมีคำตอบซ่อนอยู่ครับ ใช่แล้วครับคำตอบมันก็คือสิ่งนี้แหละ liquidity หรือที่เราเรียกกันว่าสภาพคล่องนั่นเอง การเคลื่อนไหวของตลาดที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันไม่ใช่การสุ่มนะครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่มีเป้าหมายชัดเจนมากๆ นั่นก็คือการไล่ล่าสภาพคล่องนี่แหละครับ ซึ่งเจ้า liquidity เนี่ยแหละ คือกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะไขความลับทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ โอเคครับ เพื่อที่จะไปเข้าใจเรื่องสภาพคล่องให้ลึกซึ้งเนี่ย เราต้องปรับมุมมองกันนิดนึงก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ตลาดเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นเกมที่ซ่อนอยู่ และมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการไล่ล่าครับ ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะครับ ตลาด Forex เป็นเกมแบบ Zero Sum มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าในตลาดเนี่ยมันมีคนได้ ก็ต้องมีคนเสียเสมอครับ มันคือเกมที่เงินไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ แต่มันแค่ย้ายจากกระเป๋าคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง ทีนี้พวกสถาบันการเงินใหญ่ ๆ หรือที่เราเรียกเท่ๆว่า smart money เนี่ยนะครับ เขาต้องการจะเปิดออเดอร์ทีละมาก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 เป็นล็อตมหาศาลเลย คำถามคือถ้าเขาจะซื้อเยอะขนาดนั้น เขาจะไปหาคนขายมาจากไหนละ หรือถ้าจะขายเยอะๆ จะหาคนซื้อมหาศาลมาจากไหน นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเกมทั้งหมด เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปตามรอย Smart Money กันเนี่ย เราต้องมาเรียนรู้ภาษาที่ตลาดใช้คุยกับเรากันก่อน ซึ่งก็คือการอ่านจังหวะการเคลื่อนที่ของราคานี่แหละครับ มันเหมือนเป็นชีพจรพื้นฐานของตลาดเลย ถ้าเราอ่านชีพจรนี้ออกนะ เราก็จะเริ่มเข้าใจเรื่องอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย จังหวะพื้นฐานของตลาดเนี่ยนะครับ มันมีแค่ สอง อย่างหลักๆ เลย คือ expansion กับ retracement expansion ก็คือจังหวะที่ราคามันพุ่งปรี๊ดไปทางใดทางหนึ่งอย่างรุนแรง ส่วน retracement ก็คือจังหวะที่มันย่อตัวหรือพักตัวกลับมา มันเป็นเหมือนการหายใจเข้าหายใจออกของกราฟราคาเลยครับ พุ่งไปแล้วก็ต้องมีย่อกลับเป็นเรื่องปกติ และทีนี้จุดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ break in MarketStructure หรือที่เราเรียกสั้น ๆ ว่า บี เอ็ม เอส มันคืออะไร มันคือตอนที่ราคาเนี่ยสามารถทะลุแนว high หรือ low ที่สำคัญสำคัญไปได้ พูดง่าย ๆ ก็คือ บี เอ็ม เอส นี่แหละครับ คือสัญญาณที่ตลาดกำลังบอกเราว่า ฉันจะไปทางนี้จริง ๆ แล้วนะ มันเป็นการเปิดไพ่ให้เราเห็น เป็นการยืนยันเจตนาของทิศทางนั้นๆ ครับ เอาละครับ หลังจากปูพื้นฐานกันมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้เรามาถึงหัวใจของเรื่องทั้งหมดกันแล้วครับ นั่นก็คือการตามรอยเงินหรือ liquidity นี่เอง เจ้านี่แหละครับ คือสิ่งที่ Smart Money กำลังไล่ล่าอยู่จริง ๆ มันเปรียบเสมือนน้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะ ที่ขับเคลื่อนให้ตลาดมันเกิดการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ๆ ได้ แล้ว Liquidity มันคืออะไรกันแน่ พูดแบบบ้านๆให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ Liquidity ก็คือบริเวณที่คำสั่ง Stop Loss ของเทรดเดอร์รายย่อยอย่างเราๆเนี่ยไปกองรวมกันอยู่เยอะๆ นั่นเองครับ นึกออกไหมครับ ที่เราคุยกันตอนแรกว่าทำไมตลาดชอบมาเกี่ยว Stop Loss เรา นี่แหละครับคือคำตอบ Smart Money เขาจงใจลากราคาไปที่จุดเหล่านี้ เพื่อไปกระตุ้นให้ Stop Loss ของเราทำงาน เขาจะได้มีคู่สัญญามาเติมออเดอร์ยักษ์ใหญ่ของเขาได้ยังไงล่ะครับ ทีนี้สภาพคล่องเนี่ยมันก็มีอยู่ สอง ฝั่งเหมือนเหรียญสองด้านเลยครับ ฝั่งแรกคือ buy stops liquidity หรือ B S L อันนี้ก็คือพวก stop loss ของคนที่เปิด order sell ซึ่งมันจะไปกองกันอยู่เหนือ high เก่าๆ ส่วนอีกฝั่งก็คือ sell stops liquidity หรือ S S L อันนี้ก็คือ stop loss ของคนเปิด buy ซึ่งจะไปกองกันอยู่ใต้ low เก่าๆ และจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพคล่องฝั่งใดฝั่งหนึ่งถูกกวาดหรือเก็บไปแล้วเนี่ย เรามักจะเห็นราคากลับตัวอย่างรวดเร็วเลยครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ ไอ้แหล่งสภาพคล่องพวกนี้มันซ่อนอยู่ตรงไหนของกราฟบ้างล่ะ นี่เลยครับ สไลด์นี้เปรียบเสมือนแผนที่ขุมทรัพย์ของ Smart Money เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น High กับ Low ของวันก่อนหน้า ของสัปดาห์ก่อนหน้า หรือพวก Swing High Swing Low เก่าๆ และที่เด็ดสุดๆเลยก็คือ จุดที่ High มันเท่าๆกัน หรือ Low เท่าๆกัน ที่รายย่อยชอบมองว่าเป็นแนวต้านแนวรับแข็งๆนะครับ ตรงนั้นแหละแหล่งรวม Stop Loss ชั้นดีเลย พวกนี้คือเป้าหมายหลักในการโดนไล่ล่าทั้งนั้นแหละครับ ไอการกระทำที่จงใจลากราคาไปกวาด stop loss เนี่ยมันมีชื่อเรียกเฉพาะของมันเลยนะครับ เขาเรียกว่า StopHunt หรือการไล่ล่า stop loss มันคือการที่ราคาเหมือนจะทะลุแนวรับแนวต้านไปแป๊บหนึ่งที่เรียกว่า false breakout เพื่อไปเกี่ยวเอา stop loss ให้หมดแล้วก็กลับตัว การกระทำแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการปั่นตลาดเลย โอเคครับ ถึงตอนนี้เราน่าจะเข้าใจแล้วว่าอะไรคือสภาพคล่อง และทำไม Smart Money ถึงต้องไล่ล่ามัน คำถามต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง เราจะมองหาร่องรอยของ Smart Money บนกราฟจริง ๆ ได้อย่างไร ไปดูกันต่อเลยครับ นี่คืออีกหนึ่งชิ้นส่วนสำคัญของจิ๊กซอว์ครับ OrderBlock หรือ OB มันคืออะไร มันคือแท่งเทียนแท่งสุดท้ายก่อนที่ราคาจะพุ่งแรงๆ จนทะลุโครงสร้างหรือ B M S ที่เราคุยกันไป ให้เรานึกภาพว่า OrderBlock เนี่ยมันคือรอยเท้าที่ Smart Money ทิ้งไว้ให้เราเห็นครับ มันเป็นจุดที่เขาเข้าออเดอร์ขนาดใหญ่ และมันมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ หลังจากที่เขาล่าสภาพคล่องเสร็จแล้วนั่นเอง เห็นไหมครับว่าแนวคิดแต่ละอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะครับ แต่มันเอามาประกอบร่างกัน กลายเป็นเรื่องราว กลายเป็นลำดับเหตุการณ์ที่ทรงพลังมากๆ และที่สำคัญคือมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในตลาดอยู่ตลอดเวลาเลยครับ และนี่คือ setup สุดคลาสสิกเลยครับ S H plus B M S plus R T O มันคือเรื่องราวที่สมบูรณ์แบบเลยนะ ลองไล่ตามไปนะครับ ขั้นแรกเลยคือ the hunt หรือการล่าราคาจะพุ่งไปกวาด liquidity ที่จุดสำคัญก่อน จากนั้นขั้นที่ สอง the confirmation หรือการยืนยัน ราคาก็จะกลับตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำลายโครงสร้างตลาดหรือ B M S และสุดท้ายขั้นที่ สาม the entry หรือจุดเข้า คือตอนที่ราคามันย้อนกลับมาที่ OrderBlock ที่มันสร้างทิ้งไว้ตอนแรก ตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับการเตรียมตัวเคลื่อนที่ครั้งใหญ่ในทิศทางใหม่ นอกเหนือจาก setup คลาสสิกเมื่อกี้นะครับ มันก็ยังมีรูปแบบอื่น ๆ ที่ใช้แนวคิดหลักกันเดียวกันนี่แหละ คือเรื่องการล่าสภาพคล่องอย่างเช่น Turtle Soup อันเนี้ยจะเป็นการ StopHunt แบบเร็ว ๆ เลย คือโผล่พรวดไปกิน Stop Loss แล้วก็หดหัวกลับทันที กับอีกอันที่น่าสนใจมาก ๆ คือ A M D ย่อมาจาก Accumulation Manipulation Distribution อันเนี้ยจะเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นครับ คือมีการสะสมกำลังก่อน จากนั้นก็มีการปั่นราคาหลอก ๆ เพื่อไปล่าสภาพคล่อง แล้วสุดท้ายก็ปล่อยของหรือเคลื่อนที่ไปในทิศทางจริง ซึ่งวัฏจักรแบบนี้เราจะเห็นได้บ่อยๆ ในแต่ละวันเลยครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เทคนิค หรือกฎเกณฑ์การเทรดนะ แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อตลาดไปเลย เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดในการมองกราฟไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
นี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเราให้เหมือน Smart Money เราต้องเลิกมองแค่แนวรับแนวต้านแบบเดิมๆครับ แล้วเริ่มมองหาว่าแหล่งรวมสภาพคล่องมันอยู่ตรงไหน เราต้องเลิกตามเทรนด์แบบไม่ลืมหูลืมตา แต่ต้องพยายามทำความเข้าใจเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ว่าตอนนี้มันมีการปั่น การล่า หรือการปล่อยของอยู่หรือเปล่า สรุปง่ายๆก็คือ ให้มองหาการล่าครับ ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวของราคา
และสุดท้ายนี้ผมขอปิดท้ายด้วยประโยคที่ทรงพลังมากๆ ประโยคนี้เลยครับ อยากให้ลองจำประโยคนี้ไว้ในใจ แล้วเอาไปใช้สังเกตการณ์ในทุกๆ กราฟที่เราเปิดดูเลยนะครับ นั่นก็คือ ตลาดแทบจะไม่กลับตัวเลย หากยังไม่ได้เก็บสภาพคล่อง ลองเอาไปดูกันนะครับ แล้วจะเห็นอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะเลยครับ